เดี๋ยวคือโมเสร็จแล้วกันว่าไม่กี่กิโลอ่ะ
เอาแล้วครับช่างครับ ตะกร้ามีสามกิโลครับ
สามสิบ
อ่าวิทย์ไปหน่อยหนึ่ง
เสาสาม
เจ้าห้าก็เลยเจ้าสามเจ้าหกก็เลยเจ้าสาม
นี่สิบสามกิโลครับ
ก็เข่งสามโล
สาวสาวสามกึ่ง
ก็เลยเศร้าแล้ว
นี่สิบสามกิโลครับ
ตั้งเงินจีนั่นแหม
เลาะเหลือแต่ไข่นะครับ
เนาะนี่นี่ต้องตุนน้อยยังไม่ใส่นะเกี่ยวเกี่ยว
นี่ใส่นะ
เหลือในรังอีกหนึ่งชั้นครับ ครับผมตอนนี้ก็มาเอาอีกรังกันนะครับ รังนี้ก็คิดว่าน่าจะโตอยู่ครับ นี่ครับ ตรงนี้คือขุยดินทั้งนั้นนะครับที่ต่อคาบ ออกมานะครับ คิดว่าน่าจะใหญ่ครับ เดี๋ยวต้องลุ้นด้านในกันเลยครับ โอ้ คิดว่าน่าจะเป็น ยี่สิบกว่าโลเลยนะครับรังนี้ครับ ตัวใหญ่ครับ นะครับ ภาพดินออกมาเลยครับ ต่อหลุมยักษ์นะครับ ครับเดี๋ยวก็รอทีมงานมาก่อนนะครับ ตากแดดร้อนมากครับ กลางแดดเลยครับ เออ ยก ลิ้นครับ
ไม่นี่เป็นแผ่นเป็นแผ่นก็นี่ แผ่นไข่แผ่นมันครับ
เอาเอาเป็นแผ่นเอาเอาเป็นแผ่นแผ่นเก้ามันอยู่แผ่นกลางเนี่ย
ไม่ใช่ว่าแผ่นเป็นแผ่นไข่แผ่นมันนะ
แผ่นเก้าอยู่นี่ แผ่นแผ่นดำเนี่ย
มันมันมันเป็นแผ่นหลวงแผ่นเดียวเลย
ก็บอบอเป็นแผ่นเดียวน่ะ
มาจ้า เออนึกว่าถ้ามันเป็นจะเอาออกกันง่ายครับปึ๊บ
เออ
ขึ้นเลยอ่ะ
ติดกันหมดแล้วก้า
เนี่ยมาจากเนี่ยสองแผ่นเนี่ย
ไม่มันเป็นแผ่นเป็นแผ่นเนี่ย
มันติดกันหมดแล้วมั้ง
นี่นี่สองแผ่นเนี่ย
มันน่าจะแปลงทางทิศแล้วนะเนี่ย
เนี่ยนี่สองแผ่นเนี่ยที่มัดไว้น่ะ
โล ออกได้อยู่ เขามัดลวดอันกลางมัน
ว้าว
เดี๋ยวออกอันตีลวดมันอันนั้นเขามัดลวดแล้วแล้ว เดี๋ยวมาดูความใหญ่โตกันครับ
นี่นี่มีไม่หัวเว้ย
เดี๋ยวที่เขามัดลวดมันถึงจะออกลวดได้หรอเอ็ม
มันมีไม่ไม่หัวนี่
ทำการป่าแดดเลยครับ
นี่ยกขึ้นถึงไม้นี่เลย เอาเอาเนี่ยเนี่ยเอาเอากำกำหัวไม้นี่เลย เอา ไหน
รุด
นี่นะโอ้เดี๋ยวนะเออพี่พี่
ปีไหน
ลุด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 
เป่ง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 หังอ่ะ
เอาออกมาให้กัน
ออกมานอกเหรอ
ออกมานอกให้วะเรื่องนี้เหรอ
อย่ารุดนะนะเนี่ยกำดีๆเนอะ
ออกไปนอกเลย
ไม่มากำจะรู้ละ ต้องยกแผ่นเท่ แผ่นนี้ออกเลยอ่ะ
เอาแล้ว ตอนนี้ออกไปได้มันติดอยู่มันติดลวดอะ
สามแผ่นนี้มัดติดกันหมดอ่ะ
เอาปีนเนี่ยเอา
ปีนเดียว
ปีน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 
ปีนปีนอะไรให้เอา
เอาแค่นั้น
เอาดิเฮ้ยยกเสานี่ออกนะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวมือมือหักกัน มามาฮะ
วางเลยเอาความไปเลยมันเหนียว เออเออเออ เอาความไปเอาความไปความไป
แต่มัน
เอา
วางวาง วาง
เอาเอานี่ไว้เดี๋ยวไอ้เสียบ เสียบไอ้ขิงล้อม
ขึ้นพญาหมดแล้ว
เนี่ยถ้าจะเอาไปกินเนี่ยก้านแม่นุ่มๆเนี่ย ไฟมันตีไหมอ่ะ
สักน้อยมาเนี่ยอีกสักสิบวันมาเนี่ย
มา
แต้มสักสิบวันมานะ
มามามา
บัง
บิดมาลายนี่เลย เออ เอา
ผ้านี่เลยเฮ้ยผ้านี่ผ้าลาย
เดี๋ยวปล่อยนะปล่อยนะนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จะได้โหเลยกันโห
เออ
เอออ่อนแต่อ่อนว่าหังมานี่
นอนก่อน
ตามนี้เหรอ กลางปลาแดดเนาะ
ออกแค่วะ ดู ในมันก็จะมีแล้วน่ะ นี่นี่ที่นี่เออ
ลวดนี่
ที่กันลวด ที่จะถามนะถามนี่
เออแดดฮ้อน
เอาแน่นๆนั่นน่ะ
ทางเก่ามัน
มีอยู่ <laughs> เดี๋ยวนอน ปัดนี่หรอ เฮ้ยใจลวดนี่
ปลาท่านไปกันแล้วอ่ะ หมุนหน่อยๆเออ ใครนักขนาดเนาะ
อืม
งามันมันแน่นสุดไหน